สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับออมออร่านะคะวันนี้ออมก็จะพามาชมสวนผักเกษตรที่เราปลูกไว้ในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะแล้วก็จะเป็นมะเขือพวงนะคะส่วนนี้ก็คือมะเขือเทศนะคะแล้วก็จะเป็นต้นพริกค่ะนี่ค่ะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะ เราก็จะปลูกไว้ไม่เยอะนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ใบกะเพรานะคะนี่ค่ะ ปลูกไว้เพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะเป็นดอกกระเจียวนะคะ แล้วก็จะเป็นสนหอมนะคะซึ่ง เราเด็ดมาดมแล้วเนี่ยมันจะหอมมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นใบโหระพานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผักชีลาวนะคะ แล้วก็จะเป็น บอนนะคะต้นบอนค่ะแล้วก็จะปลูกบอนสีไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น Black Magic นะคะ นี่ค่ะแล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะคะ นี่แล้วก็จะมี ดอกกล้วยไม้นะคะ นี่ก็จะเป็นมุมบอนสีที่เราเพาะเลี้ยงเอาไว้นะคะซึ่งวันนี้ออมก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ